บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ลุงป้าปู่ย่าตายาย อีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน บ้านของฉันอยู่ด้วยกันมากหลาย พ่อแม่ลุงป้าปู่ย่าตายาย อีกทั้งน้าอาพี่และน้องมากมาย ทุกคนสุขสบายเราเป็นพี่น้องกัน
สวัสดีค่ะเด็กๆค่ะกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 11 แล้วนะคะ สัปดาห์ที่ 11 เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องบ้านแสนสุขนะคะไหนเด็กๆลองพูดตามคุณครูสิลูก โอเคค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ถูกต้องเลยแล้ววันนี้นะคะ คุณครูจะสอนเกี่ยวกับเรื่องลักษณะที่อยู่อาศัยนั่นเอง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย แล้วก่อนอื่นนะคะ วันนี้คุณครู จะขอถามเด็กๆก่อนว่า บ้านมีประโยชน์ยังไงนะคะ บ้านมีประโยชน์ยังไง แล้วก็มีไว้ทำอะไรได้บ้างนะคะ แล้วถ้า เราไม่มีบ้าน นะคะ ถ้าเราไม่มีบ้าน เราจะไปนอนที่ไหนกัน ใช่ไหมคะเด็กๆคะเพราะว่าบ้านเนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยนะคะ บ้านเป็นที่อยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์ น้องหมา น้องแมว ก็ต้องมีบ้านนะคะ ต้องมีบ้านเป็นที่อยู่อาศัย เพราะว่าบ้านเนี่ยสามารถใช้กันแดด กันลม กันฝน แล้วก็พายุต่างๆเลยนะคะแล้ววันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างบ้านในลักษณะต่างๆ ในแบบต่างๆ มาให้เด็กๆดูนะคะไหนเด็กๆลองดูนะลูกว่าบ้านของเด็กๆมีลักษณะแบบนี้หรือเปล่า นะคะ 1บ้านเดี่ยว บ้านเดี่ยวคือบ้านที่มีลักษณะ หลังใหญ่แล้วก็ปลูกอยู่หลังเดียวไม่ติดกับใครเลยนะคะ บ้านอาจจะมีลักษณะในการก่อสร้างมาจากวัสดุที่มากมายหลากหลายได้นะคะ สร้างมาจากไม้ อิฐ หิน ปูน ทราย อย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ สองคอนโด คอนโด คอนโดหรือว่าตึกหรือว่าอาคารชุดนะคะ จะมีหลายๆห้องแล้วก็หลายๆชั้นต่อกัน ซึ่ง คอนโดนี้จะมีลักษณะที่สูงนะคะ 3 3อะไรลูก 3 แฟลตนะคะ แฟลต แฟลตไหนคุณพ่อคุณแม่ใครที่เป็นทหารหรือว่าตำรวจหรือว่าคุณครูบ้างลูก จะมีหลายคนเลยนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่บางท่านที่เป็นทหารตำรวจหรือว่าคุณครูจะอาศัยอยู่ที่แฟลตนะคะ สี่ สี่อะไรคะ ทาวน์เฮาส์ ทาวน์เฮาส์หรือว่าทาวน์โฮมนะคะ ทาวน์เฮาส์หรือทาวน์โฮมเนี่ยลักษณะของบ้านก็คือจะเป็นบ้านที่ปลูกติดติดกัน ติดติดกันหลายๆหลังนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่รวมกันเป็นในหมู่บ้าน เป็นหมู่บ้าน ปลูกติดติดกันหลายๆหลัง แล้วก็หลายๆซอยเลยนะคะ อันนี้คือลักษณะของทาวน์เฮาส์หรือว่าทาวน์โฮมนะคะ ไหนใครอาศัยอยู่บ้านลักษณะนี้บ้างคะเด็กๆ ยกมือให้คุณครูดูหน่อย นะคะ เด็กๆทราบไปแล้วว่าลักษณะของบ้านที่อยู่อาศัยของเรามีลักษณะยังไงบ้าง ทีนี้คุณครูนีฝากเด็กๆนะคะ ลองวาดรูปนะลูก ลองวาดรูปบ้านของตัวเองนะคะ ลองวาดรูปของตัวเองว่าบ้านของเด็กๆเนี่ยมีลักษณะยังไง วาดรูปแล้วระบายสี ถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูดูได้ไหมลูก ได้ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูจะรอดูนะคะสำหรับสัปดาห์นี้คุณครูนีฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ